สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ติดตามครับกับรายการศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับทุกวันพุธ ที่เวทีราชดำเนินนะครับโดยโปรโมเตอร์วิชาญจันทรวิสุทธ์นะครับทีมสนับสนุนบอสสมหมายสกุลเมตตาประธานกลุ่มพลังใหม่ เรามาดูประวัติกับการถ่ายทอดสดคู่แรก ติดตามที่คุณลกได้เลยครับ
อ่ะมาแล้วครับแฟนๆครับมวยไทยพลังใหม่วันนี้วันพุธนะครับ ข้ามมาที่อ่างยักษ์ราชดำเนินครับ เปลวสีเงินยออันดามันครับวัชระสุภาษานะครับ เจ้าโดนัทครับขนมมีรูเลยครับภาษาปากใต้วัยสิบห้าย่างสิบหกครับหนึ่งร้อยหกสิบห้า นักสู้จากนครไทยครับจังหวัดพิษณุโลกครับลูกศิษย์ของพี่หมูอันดามันพญาต่อเมืองกระนวนครับเป็นเทรนเนอร์เจอกับมวยมาเลเซียครับชอบแสนชัยครับสามสิบสี่ชนะยี่สิบ ริฟฟารีนนะครับ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับยี่สิบเอ็ดปีครับจากมาเลเซีย ลูกศิษย์ของวุฒิชัยเกียรติชันสิงห์ครับชอบเสือคิมครับห้าสิบชนะสี่สิบครับคุณเมื่อกี้ครับ
ไปดูฟอร์มของฝ่ายแดงกันเลยครับเปลวสีเงินหรือเจ้าโดนัทนะครับผัดแพ้ผัดชนะก้องบุรพาชลบุรีอาร์ตมวยไทยนะครับที่เวทีมวยเยาวชนกองทัพอากาศ ครั้งสุดท้ายนะครับชนะเก่งลบชลบุรีอาร์ตมวยไทยนะครับราชดำเนินขณะที่มุมน้ำเงินนะครับ ทางด้านของลิฟดี พี เค แสนชัยนะครับก็มีแพ้ประตักหินซินบีมวยไทยนะครับในรายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส ราชดำเนินหรือราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ล่าสุดนะครับแพ้น็อกยกสองเรียวยะเอวัสปอร์ตยิมนะครับติดตามชมครับคู่นี้พิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์ครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้ในช่วงของการถ่ายทอดสดนะครับ เจ สิบแปด Top News เราจะได้ชมผลงานการชกของนักมวยต่างชาตินะครับ ในกลุ่มพลังใหม่ถึงสามรายด้วยกันนะครับ นี่ก็คือรายแรกนะครับริฟาริน พี เค แสนชัยนะครับจากมาเลเซีย แล้วคู่ต่อไปก็จะเป็นออกิเนียนครับ พี เค แสนชัย นักชกชาวเซิร์ฟนะครับหรือว่าเซอร์เบีย แล้วก็คู่เอกของรายการนะครับจะเป็นบัวเขียวครับภูเก็ตไฟท์คลับ นักชกจากสหรัฐอเมริกานะครับจะเจอกับนาวาเอก วันนี้เชื่อว่าจะเป็นที่ชื่นชอบของแฟนคลับชาวต่างชาตินะครับ โดยเฉพาะวันนี้ก็ดูบรรยากาศโดยรวมครับคุณเชื้อชาย
ครับ
ก็ต้องถือว่าพอใช้ได้แต่ว่าโอ้โห ต้องบอกว่าตอนนี้การจราจร <laughs> ข้างนอกมันติดขัดสาหัสจ้ริงๆเลยนะครับอืมไม่เป็นไรเข้ามาแล้ว
โอ นี่ หักงวงอัยราคุณพิเชษโอ้โหสวยงามนะครับ
อ้าว แม่ตีต้นขาเลยนะครับนักมวยต่างชาตินะครับกล้าทำกล้าใช้ครับ
เอ อ โอ้โหเมื่อสักครู่นี้จับแล้วเกี่ยวเนี่ยกระโดดถีบหน้าครับโอ้โห มาเต็มเลยครับ ริฟารีนนะครับ นักสู้จากมาเลเซียกำลังดังเลยครับมาเลเซียตอนนี้หอมหวนนะครับ จ่าเนกตากใบนี่เปิดเวทีใหม่เปิดค่ายใหม่เลยครับนู่นครับ ริมรั้วติดขอบรั้วมาเลเซียครับที่ตากใบเอาครับเพราะฉะนั้นกำลังคึกคักครับ แดนเสือเหลืองตอนนี้ไม่ใช่เซปักตะกร้ออย่างเดียวแล้วครับมวยไทยไปอยู่ในหัวใจแล้ว
แต่ว่าวันนี้หัวใจรับรองไม่มีรูครับแหมถ้ามีรูก็เรียบร้อยแล้วครับ มาดุเลยกันครับริฟาริน นักชกจากแดนเสือเหลืองนะครับหรือว่ามาเลเซีย เพื่อนบ้านของเรานะครับ ชั่วโมงนี้นักมวยจากมาเลเซียนี่ มาสร้างชื่อเสียงเยอะแยะเลยนะครับหลายๆค่ายนะครับ
ฮะ
อย่างค่ายสอเดชพันธ์นี่โอ้โหเรียกว่าตอนนี้กำลังมีชื่อเสียงเลย
ครับก็แตกยอดมาจากสนามมวยหาดใหญ่นานาชาติครับ บางเลาะ อันดามันหรือว่าเลาะลูกงูเห่าร่วมกับสารวัตรเชษฐ์ครับ นอกจากนั้นก็มี เอฟ ซี ของเสกสรรครับคุณพิเชษครับ
ครับ
ตอนนี้จ่าเนก็ไปเปิดยิมอยู่ที่ตากใบนะครับเปิดค่ายมวยเปิดสนามมวยมาตรฐาน จะมีรายการใหญ่วันที่ยี่สิบเจ็ดนี่นะครับ ไปประทะมาเลเซีย อ่ะบนเวทีครับเริ่มสนุกครับเห็นอาวุธนะครับ กล้าใช้ครับฝึกมาอย่างไรไปอย่างนั้น วันนี้อาจจะถูกใจแฟนหน้าจออาจจะไม่ถูกใจแฟนห้าสี่สามสองหน่อยแต่ก็ยังมีภาษามืออยู่นะครับ อ่าครับตีแล้วหน้าขา ตั้งไว้ตีหน้าขาโอ้ยเปลวสีเงินหรือว่าโดนัทนี่หวดแรงๆนะครับ อ่าพี่หมูมาแล้วนะครับหลังมุมแดงคุณพิเชษฐ์
อ่ะ
ตามด้วย รุ่งราวีอีกคนหนึ่ง
ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยต่อแย้มสวนนะครับ
ครับ
สำหรับค่ายยออันดามัน ส่วนริฟรีนั้นจาก พี เค แสนชัยค่ายใหญ่ซะด้วยเลยนะครับวันนี้เน้นสายลำตัว ดูปีกครับแผ่นหลัง หนาปึกเลยครับ เล็งเจาะล่างก่อน เอาแล้วครับสะบัดด้วยซ้าย ริฟรีนี่ล่าสุดปะทะกับพวกเรียวยะมาแล้วนะครับ ถือว่าไฟนั้นสู้ได้ดีครับคุณเปกกี้
ครับน่าจังหวะไปพลาดนะครับโดนเข่านะครับ โดนศอกก่อนครับโดนเข่านะครับ ติดตามชมครับ เปลวสีเงินหรือโดนัทนะครับ จังหวะของโดนัท ยังคุมเกมอยู่นะครับสำหรับแฟนๆที่ติดตามชมอยู่ขณะนี้นะครับ ทีมงานของเขาเรียกว่าอันดามันสนุกเกอร์นะครับ ก็อยู่ที่สี่แยกลำสาลีถนนศรีนครินทร์นะครับก็ดำเนินงานโดยคุณสุประชัยแป้นชุมนะครับหรือเสี่ยหมูอันดามัน ให้การสนับสนุน ดูครับโอ้ยเปิดสีเงินมา
โอ้ ยหล่นเลยครับ เรียบร้อยครับขนมมีรูหรือว่าเปลวไฟเปลวเงินครับ
เปลวสีเงิน
โอ้เปลวสีเงินครับโอ้โหโดนนักมวยมาเลเซียต่อยหลับเลยครับ ขอภาพช้าเลยครับแม่ฟื้นแล้วครับตอนนี้
โอ้โหนี่ครับจังหวะบวก
โอ้โหจังหวะไหนครับคุณพิเชษฐ์
บวกขวานะครับ เต็มเต็มเลยนะครับ เล็งมาจากโน่นแล้วนะครับ โอ้พระรามสามครับพีเคแสนชัย
โอ้
เก็บชัยไว้ได้อย่างสวยงามนะครับสำหรับนักมวยต่างชาตินะครับคู่เปิดรายการนะครับดูภาพช้าครับ
เนี่ยครับจังหวะโอ้โห
โอ้โห เต็มกรามเลยครับ
ขวาตรงนะครับ
ม้วนเลย
มาโดนัทขนมมีรู
แม่ ตุมเข้าไปโอ
โอ้โห้
โอ้โห
ย เห็นหน้าครูปุ๋ยสุเทพนนครเลยครับเทรนเนอร์ยอดเยี่ยมล่อเป้ามือเป้าเลยครับ จับหนึ่งสองครับซ้ายตบแล้ว ไม่หลับไม่หล่นก็ไม่รู้จะว่าไงคุณเป๊กกี้
มาขวาตรงนะครับ อ่ะเป็นชัยชนะที่เด็ดขาดนะครับของนักชกจากมาเลเซียนะครับริฟาลีน พีเคแสนชัย